สวัสดีครับผมลุงชัยไลฟ์บ้านนา Channel นะครับผมคลิปนี้นะครับก็จะมาอัปเดตนะครับสวนพริกที่ปลูกใหม่ เช่นเคยนะครับผมนะครับ หลังจากที่นะครับ เราปลูกพริกไปแล้วนะครับ ประมาณ5 วัน 4-5 วันขึ้นไปนะครับ เราต้อง เข้าตรวจสวนพริกบ่อยๆนะครับ ว่าต้นพริกแต่ละต้นนะครับ สดชื่นดีหรือเปล่านะครับ หรือว่าเหี่ยวเฉานะครับหรือว่าตายนะครับ ก็ต้องตรวจดูนะครับ ต้องตรวจดูต้องหมั่นเข้าตรวจดูนะครับ ต้นนี้ก็ยังสดชื่นแจ่มใสอยู่นะครับ มักจะมีบางต้นนะครับ ที่เราปลูกไปแล้วมันเหี่ยวเฉานะครับ มันเหี่ยวเฉา นะครับ บางต้นก็ตายนะครับบางต้นก็ตายนะครับ มันก็ สาเหตุก็หลายหลายอย่างนะครับ หลายปัจจัยนะครับ หลายปัจจัยหลายอย่างนะครับ เราก็ต้องตรวจดูนะครับ ต้องตรวจดูนะครับ ก็บางต้นนะครับ ก็อาจจะเกิดจากรากไม่ติดอย่างเงี้ยนะครับ เวลาเราถอนออกจากถาดเพาะนะครับ เวลาเราถอนออกจากถาดเพาะดินติด มาน้อยหรือว่ารากขาดนะครับรากแก้วขาดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะ เวลานำมาปลูกมันก็จะติดยากนะครับ บางต้นก็ 3-4 วันก็ตายไปเลยนะครับ บางต้น ไม่ตายนะ แต่ว่าก็เหี่ยวเฉานะครับ ก็ต้องใช้เวลา รอดูสังเกตอีกสัก 7 วันนะครับ ถ้าลำต้นตายนะครับ ไม่มีแตกยอดใหม่ ก็ควรจะปลูกซ่อมนะครับ ภายใน ให้เสร็จภายใน 15 วันเลยนะครับ ภายใน 2 สัปดาห์เลยนะครับ ไม่ควรปล่อยไว้นานนะครับ บางต้นก็เกิดจากการที่มีน้ำขังนะครับ ดินบางชนิด โดยเฉพาะดินเหนียวนะครับ ดินเหนียวเนี่ย นะครับ มักจะมีน้ำขังแล้วก็ทำให้ น้ำแช่ในรากนะครับ ในโคนก็ ทำให้ขาดออกซิเจน แล้วก็ ตายไปเลยก็มีนะครับ ก็ผมก็ตรวจดูนะครับ ตรวจดูทุกวันเลยนะครับ ตรวจดูทุกวันเลยนะครับ ก็มีบางต้นนะครับที่ตายนะครับ มีบางต้นที่ตาย ผมก็จะมาปลูกซ่อมนะครับ ก็จะมาปลูกซ่อมนะครับ ต้นนั้นนะครับ ส่วนมากก็จะ มีปัญหา พันปลูกพันต้นนี้ก็มีปัญหาแค่ ไม่กี่สิบต้นหรอกครับนะครับ มันก็จะมีปัญหา ร้อยละ 2ร้อยละ 3ประมาณนี้นะครับร้อยละ 2 ต้น 3 ต้นประมาณนี้แหละนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเรา ปลูกเราต้อง คอยสังเกตดูนะครับ ตรวจดูนะครับ ก็จะมาปลูกซ่อมต้นนี้ที่มันตายเลยนะครับ ไม่ขึ้น ส่วนต้นนี้ไม่ตายนะครับ ต้นยังเขียวสดอยู่นะครับ ก็จะ ปล่อยไว้แล้วก็รอดูอีกสัก วันสองวันสองสามวันนะครับ ถ้าลำต้นมันตายแห้งหมดก็จะถอนทิ้งแล้วปลูกใหม่เลย นะครับ ต้นนี้เหมือนกันนะครับต้นนี้เหมือนกัน นะครับยอดแห้งนะครับแต่ว่าลำต้นยังเขียวสดอยู่ก็คงน่าจะเกิดจาก ระบบรากนะครับที่เราปลูกลงไปแล้วมีปัญหานะครับรากไม่เดิน ก็จะเกิดจากหลายสาเหตุนะครับ สาเหตุหนึ่งนะครับที่พบบ่อยนะครับก็คือนะครับ น้ำขังนะครับ โดยเฉพาะดินเหนียวนะครับดินที่ บริเวณที่ผมปลูกอยู่นี่ก็เป็นดินเหนียวนะครับ ดินเหนียวนะครับ มักจะมีน้ำขังอยู่นะครับ ผมก็จะแก้ไขนะครับ เห็นไหมครับจะมีน้ำขังผมรดน้ำได้ประมาณสัก2 ชั่วโมงละนะครับ ก็ไม่ได้รดเปียกมากนะครับตรงบริเวณนี้ก็มีน้ำขังอยู่เดี๋ยวจะแก้ปัญหานะครับ ผมก็แก้ปัญหานะครับทุกวันนะครับ โดยการนะครับแก้ปัญหาโดยการพูนโคนนะครับผมนะครับ แบบนี้เลยนะครับเห็นไหมครับพูนโคนแบบนี้เลยนะครับ ถ้ามีน้ำขังเราต้องพูนโคนนะครับโดยใช้เสียมนะครับขุดดินรอบๆข้างนี่แหละครับมาพูนโคนนะครับโดย เพื่อนะครับเวลาเรารดน้ำนะครับน้ำมันจะไหลออกจากบริเวณโคน นะครับมาขังอยู่ข้างร่องนะครับ เพื่อไม่ให้มันเปียกแฉะ ในโคนร่องนะครับ ต้องขุด รอบๆขุดเข้าไปนะครับพูนโคนแหละครับพูนโคนแหละนะครับพูดง่ายๆนะครับ ก็คือพูนโคนนะครับอาจจะใส่ ปุ๋ยคอก โรยบ้างนะครับ ถ้าปุ๋ยคอกน้อยก็ใส่ปุ๋ยคอก โรย เล็กน้อยนะครับ ต้นละกำมือนะครับต้นละ1กำมือนะครับแต่ถ้า ใครนะครับบางท่านนะครับใส่ปุ๋ยคอกไว้เยอะแล้วนะครับก็ไม่ต้องนะครับไม่ต้องใส่เพิ่มก็ได้นะครับ เอาไว้ อีกสักเดือนหนึ่งเราค่อยมาใส่ปุ๋ยคอก อีกทีนะครับ ก็เวลาเราปลูกไปมันก็จะมีปัญหาโน่นนี่นั่นตามมาเยอะนะครับเราก็ต้อง คอยดูแล้วแก้ปัญหานะครับ ผลจากการใช้ไตรนะครับไตร อะโซฟอสนะครับ ซึ่งเป็นสารป้องกันกำจัดแมลง ชนิดใหม่นะครับใช้ป้องกันกำจัดไรขาว จากผลจากที่ผมใช้ไปวันสองวันก็ไม่มีผลในการที่จะทำให้ต้นพริกเสียหายนะครับก็ ต้นพริกก็ สดชื่นแจ่มใสดีนะครับ ก็ไม่ได้รับความเสียหายจากการที่ว่า เป็นยาร้อนยาเย็นนะครับก็น่าจะเป็นยาเย็นแหละนะครับ อาจจะร้อนนิดหน่อยนะครับร้อนนิดหน่อยนะครับไม่ถึงกับเย็นมากนะครับ เป็นยาร้อนนิดหน่อยนะครับ ก็ ใช้ดีนะครับ ใช้ดีนะครับเห็นไหมครับก็ยังสดใสอยู่นะครับ ไม่มีแมลงอะไรมาทำลายบริเวณยอด นะครับบริเวณยอดต้องสังเกตบริเวณยอดเลยนะครับ ว่ามีแมลงมาอะไรมาทำลายนะครับ ต้องสังเกตบริเวณยอดนะครับอย่าไปไม่ต้องไปดูที่ใบแก่ นะครับดูที่ใบอ่อนในยอดนี่ครับนะครับ ถ้ามีอะไรมาทำลายมันก็จะเห็นเป็น หว่องแหว่งแล้วก็เป็นยอดกุดยอดเหง็กนะครับเราก็ต้องดูว่ามันเกิดจาก ศัตรูอะไรเข้ามาทำลายเราก็ต้องหาวิธีทาง แก้ไขนะครับป้องกันนะครับ ก็ต้องดูนะครับดูทุกวันนะครับดูทุกวัน ไม่ว่าจะดู ที่ยอดนะครับดูที่ยอดดูที่ต้นนะครับว่า มีอะไรเข้ามาทำลายไหมนะครับถ้ามี ก็ต้องแก้ไขนะครับมีปัญหาอะไรไหมนะครับที่ดินนะครับปลูกลงไปแล้วนะครับมีรากเน่าโคนเน่าหรือเปล่าเราก็ ต้องดูแล้วก็ถอนขึ้นมาดูนะครับ ถ้าเกิดจากน้ำท่วมขังนะครับรากเน่าโคนเน่าเราก็ต้องรดน้ำ ในปริมาณน้อยๆนะครับในแต่ละวันนะครับ รดน้ำในปริมาณน้อยๆนะครับหรือไม่ก็พูนโคน นะครับพูนโคนนะครับแบบนี้นะครับเห็นไหมครับ ถ้าเวลาปลูก ก็ไม่ต้องปลูกในดิน ในหลุมราบๆพื้นราบๆนะครับก็ พยายามพูนโคนขึ้นมานะครับตอนปลูกนะครับพูนโคนขึ้นมานะครับขุดดินขึ้นมานะครับถมโคนนะครับ เพื่อให้น้ำกระจายออกไปยัง ด้านข้างให้มากนะครับไม่ให้น้ำขังบริเวณโคนนะครับ มันจะได้ ตัดปัญหาเรื่องรากเน่าโคนเน่าออกไปได้นะครับ นี่แหละครับก็ ทำสวนพริกนี่ก็ไม่ได้ง่ายเหมือนกันนะครับ ก็ยากพอสมควรนะครับยากพอสมควรนะครับก็ต้อง ขยันตรวจตาทุกวันนะครับผม นะครับ เจอปัญหาอะไรก็แก้ไขไปนะครับ เอาละครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีครับ